เรามาสรุปคะแนนให้ทราบกันก่อนดีกว่านะครับว่าทีมธรรมะยังนำทีมทำไมอยู่
ค่ะ
2 คะแนน
2 คะแนนนะ
10-8 และรอบนี้จะเป็นรอบตัดสินนะครับว่าทีมใดจะมีคะแนนมากกว่ากันและจะได้รับรางวัลมากกว่า
ทีมใดจะไป ทีมใดจะไปไหน
ไม่ไปนะ
อ๋อต้องไปอยู่พรุ่งนี้นะคะ
ยังอยู่ เพียงแต่ว่าต่างกันตรง รางวัลสะสมเท่านั้นเองนะครับ
คุณกิ๊กโอเคนะ
โอเคค่ะดูกำลังรวบรวมพลังลมปราณอยู่
อ่ะ
อยู่ดียังไม่ทันเล่นเกมเลยใบ้คำฮะได้แค่2 คะแนนนะทำได้ <laughs> อย่ามา2ใส่สิ
คุณกิ๊กได้คำใบ้ในชุดที่3ครับพร้อม
ค่ะ
เริ่มครับ
เขตแล้วอะไร
เขตอำเภอเมือง
อำเภอถูกต้องครับ
ผ่านค่ะข้ามค่ะ เด็กดีเด็กดีต้องคู่กับอะไร
ผู้ใหญ่ เด็กดีต้องคู่กับผู้ใหญ่ดี
ไม่ใช่เด็กดี
เด็กเลว
เด็กเลตรงข้าม
เด็กเกเร ตรงข้ามกับเด็กเกเรเด็กชั่วเด็กร้ายเด็กเสเพ
ค่ะ ผ่านค่ะข้าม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 ข้ามค่ะอันนี้อะไรคะ
ผ่านครับ
ลูกกระเดือกคอ
พอแล้วก็
คอหอยคอหอย
มีคำว่าหอยครับ
กลืนลงคอหลอดลมหลอดอาหาร ล้วงคอ
ค่ะถูกค่ะ
ถ้าหนูทำอะไรผิดกับพี่แล้วหนูจะแบบ
ขอโทษเถอะครับขอโทษได้
ขอโทษถูกต้องครับ
หนูชอบทำอะไรคะหนูแสดงอะไร
ปฏิบัติธรรมแสดงหนังแสดง
แสดงอะไร อีกคำหนึ่ง
ละคร
ละครถูกต้องครับ
ค่ะ ข้ามค่ะ
ผ่านครับ
อันนี้อะไรคะ
ลูกคอ
เวลาคนจะตาย
คอค่ะ
เขาฆ่าตัวตายอ่ะ
เอาผูกคอตาย
อีกอย่างหนึ่ง
พันคอ
อีกอย่างหนึ่ง
ผูกคอ แขวนคอ
แขวนคอถูกต้องครับ
อันนี้
ถู
อะไรที่แบบที่เราอาบน้ำแล้วเราต้องถู
มีคำว่าถูครับ
ถูสบู่
อีกอย่างหนึ่งถูเอาของเสียออกมาจากร่างกายเราอะถูอะไร
ถูมือ ถูขี้ไข่
ถูที่ใครถูกต้องครับ
ข้ามค่ะข้ามค่ะ
ผ่านครับผ่านครับ
คนตายแล้วเป็น
คนตายแล้วเป็นผี
ผีที่อยู่ข้างบนอะ
มีคำว่าผีครับ
ผีฟ้า
ผีฟ้าถูกต้องครับ
โอเคค่ะ สมัครงานตรงข้ามกับอะไร
ตกงาน
อีกอย่างหนึ่งไม่ทำงานแล้วหนูขอ
ขอ
หนูไม่อยากทำงานแล้วหนูขอ
นอนอยู่กับบ้าน ไม่อยากทำงานก็ต้องนอนอยู่กับบ้าน
ขอลาออก
ขอลาออก
จริงก็ต้องบอกขี้เกียจทำงานนี่มีสมัครงานมา
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เอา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 ไม่เหรอ
ไม่ได้แล้ว
จะเอาอีกเหรอ โอ้โห
โอ้ยแต่ได้เยอะนะครับ
ไม่น้อยไม่น้อย
ได้เยอะกว่าเมื่อกี้อีก
ใช่ได้ไป7คำ7คะแนนรวมเดิมเป็น17
17คะแนนครับ
อ้าวเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะทำไม
ทำไม
ทำไมมาแล้ว เอาปูใบ
นี่ไม่รู้จะเป็นแบบน้องกิ๊กเปล่า
อ๋อ
ลมปลาเหรอ
เตรียมพร้อมมากเลย
ปูน้องกิ๊กแหกขาเราโอเคแต่ปูแหกเนี่ยเราไม่โอเคนะ
โอเคโอเค
ตอนนี้คะแนนห่างกันอยู่9คะแนนนะ
9เสมอนะ
ถ้า9จะเสมอนะครับ
9 เสมอนะ
คุณปูจับคำใบ้ชุดที่2พร้อมเริ่มครับ
ไม่เอาแล้วไปทิ้ง ทิ้งหน้าบ้านเลยทิ้งแบบ
ขยะ
ขยะถูกต้องครับ
ใส่
เนี่ย
นม
ไม่หวานมันแบบ
นมขมนมหวานนมบูดนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวถูกต้องครับ
นอนฉันกำลังทำอะไรอยู่
ร้องเพลง
ร้องเพลงถูกต้องครับ
ไม่ใส่เส้น
ไม่ใส่เส้นเกาเหลา
เกาเหลาถูกต้องครับ
ปาก
ค่ะ
มีคำว่าปากครับ
ปากหมาเขาเรียก
ปากไม่ดี
มันทำมาอีกทีหนึ่ง
ปาก
จ้าน
ปากจัด
ปากจัดถูกต้องครับ
อันนี้มัน ก็ตาอยู่ข้างหลังไว้ดู
อีบอยต้นผ้า
บอลซ่อนผ้าถูกต้องครับ
ขี้
มีคำว่าขี้ครับ
ขี้เกียจ
เลยไม่อยาก
ขี้เกียจตื่น
ขี้อะไร
ขี้เศร้า
ขี้เสาถูกต้องครับ
นี่เขาเรียกว่า
อะไร
สิงเสือ
แรด
เรา
มีคำว่าแรดครับ
นอแรด
นอแรดถูกต้องครับ
เก่า
เก่าแล้วอะไรอ่ะ
ของเก่าเราเรียกว่าของ
ของเก่าของของโบราณ
เร็ว
โบราณถูกต้องครับ
จิ้งจก
จิ้งจกกระตุกแก
ตุ๊กแกถูกต้องครับ
หอยมันมีอะไรอยู่ในนี้
หอยมีกาบมีหอยมีเศษหินมีไข่มุก
ไข่มุก
มีคำว่าไข่มุกครับ
กาแฟแล้วมีอะไรกัน สี
กาแฟไข่มุก
อะไรกาแฟ
กาแฟเขียวชาเขียวไข่มุกชาเขียวไข่มุก
มีคำว่าชาค่ะ
ชาไข่มุกชา
โอ้โหสุดยอดสุดยอด ในที่สุดเขาก็ทำได้นะครับ
ไม่น่าเชื่อ
ครับ
โอ้โหเมื่อกี้มีชาเขียวไข่มุก ไว้ตัวทันไว้โอแต่เก่งนะ
ทำได้จริงๆเหลือเชื่อครับจากตามอยู่9คะแนนทำไปได้
ค่ะ ทำอีก11คำ11คะแนนรวมของเดิมเป็น 19
19 คะแนนนะครับ มาเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้
เชิญค่ะเชิญทุกท่านค่ะเชิญค่ะ
เรามาสรุปตรงนี้ เรามีของรางวัลให้นะครับเชิญทางนี้ครับ
เชิญค่ะ
คุณกิ๊กครับ
สนุกอยากเล่นอีก ขอเล่นอีกได้ป่ะ
ทีมทำไมได้ไปทั้งสิ้น19คะแนนและทีมได้ไปเท่าไหร่17 คะแนนชนะไป 2คะแนน
17 คะแนนค่ะทำไมรับไป 30,000 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
ธรรมะรับไป 15,000 บาทค่ะ
ไม่เป็นไรเขาพอเพียง
ที่แปลกและสนุกก็คือยังไม่มีใครตกรอบ นะครับ
พรุ่งนี้
เราจะมาเจอกันวันพรุ่งนี้แล้วจะสลับคู่กันลองเลือกดูนะครับว่าคิกอยากจะคู่กับใคร
โอ้แต่ก็เลือกไม่ได้ละคุณพี่คะแล้วแต่โชคชะตาค่ะ
ครับ ต้องจับฉลากใช่ไหม
จับฉลากกันอีกนะคะโชคชะตามาเลย
ต้องจับฉลากครับก็ เราจะเจอกันพรุ่งนี้นะครับหลังเคารพธงชาติที่อสมทช่อง 9เนี่ยนะครับ
ค่ะเห็นพี่
วันนี้ต้องขอบคุณครับ
รอ
ใครๆก็ชมว่าเอ๊ะทำไมคุณเจตาดูหนุ่มขึ้นเรื่อยๆก็ต้องบอกความจริงกันว่าผมใส่เสื้อผ้าของแอโร่ครับ
ค่ะและใครๆก็ชมว่าทำไมดิฉันดูน่ารักสดใสแกแอลนะคะและเครื่องประดับทาเทียร่าค่ะเห็นว่าคุณพี่มีงานอะไรอ่ะที่ชวนน้องไปอ่ะ
อ๋อที่บางแสนเขาจัดนั่นคือน่าไปดูครับเป็นงานที่แสดงถึงวัฒนธรรมของคนไทยเป็นงานย้อนยุคเราจะมีรำวงมีลิเกมีวงดนตรี
ค่ะ
ย้อนไปถึงเพลงโบราณโบราณสนุกสนานมากอ๋อวันที่
เมื่อไหร่คะพี่คะ
5 วันที่ 6 ตุลา2วันครับ แล้วมีรถโบราณโบราณมาโชว์โอ้สวยงามมากครับ
ควรไป
เชิญนะครับแล้วเราพบกันในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีก่อนครับ
พรุ่งนี้ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เรามายืนรวมกันเป็นผู้หญิง6 คนเลยเนาะ
ว้ายตายแล้ว ห้าย่า
ลิ้นค่ะมีคำว่าลิ้นค่ะ
คำว่าลิ้นครับ
งู
มีคำว่างูครับ
งูค่ะ
งูเลื้อยงอนไก่ งอนพริก
ไก่ทำอะไรล่ะ
ดูผม
ทำไมฮะโง่เฮง
ดูผมดูอะไรเนี่ยเหมือนจิตรกรจริงๆ
นี่ล่าสุดสามีเป็น artist ครับ ล่าสุดครับล่าสุดของล่าสุดแล้วฮะ
ล่าสุด
โอ้ย
ปากฟันเด็กดัดฟันห้ายัง ผีตาโขน
ที่
ปี๊บ